สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tida Channel นะคะ คลิปนี้กี้มารายงานเคาะแล้วประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่ สิบห้า ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงและชดเชยส่วนต่างราคาให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปี หกสี่ หกห้า รอบที่หนึ่ง งวดที่ สิบห้า ข้าวเปลือกชนิดต่างๆ ณ ความชื้นไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับเกษตรกรที่ขึ้นทะเบียนปลูกข้าวที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม หกห้า ค่ะ โดยชดเชยทั้งหมด ห้า ชนิดดังต่อไปนี้ด้วยกัน ข้าวเปลือกหอมมะลิราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดบาท สิบเก้า สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นั่นก็คือ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท แปดสิบเอ็ด สตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามสิบสองบาท หกสิบแปด สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้นั่นก็คือ สองพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบาท สามสิบสอง สตางค์ ต่อกันที่ข้าวเปลือกหอมปทุมธานี ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดบาท แปด สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท เก้าสิบสอง สตางค์ค่ะ ข้าวเปลือกเจ้า ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิง แปดพันสี่ร้อยสามสิบแปดบาท สามสิบ สตางค์ต่อตัน ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดบาท เจ็ดสิบ สตางค์ ข้าวเปลือกเหนียวซึ่งเป็นชนิดสุดท้ายนะคะ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าร้อยสามสิบเก้าบาท หก สตางค์ ส่วนต่างสำหรับการจ่ายเงินงวดนี้ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ค่ะ ย้ำกันอีกหนึ่งครั้ง จะต้องเป็นผู้ที่ระบุวันที่เก็บเกี่ยวคือระหว่าง สิบสี่ ถึง ยี่สิบ มกราคม หกห้า สำหรับงวดที่ สิบห้า นี้นะ และชดเชยทั้งสิ้น ห้า ชนิดด้วยกันค่ะ ก็ดีใจกับพี่ๆน้องๆเกษตรกรทุกท่านด้วย คลิปนี้กีลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย